ครับเราจะฟังเพลงอะไร เอาเพลงอะไรครับ
แมงมุม
แมงมุมเหรอครับอ๋อ ครับอีเมเปิดเลยครับผม โอ้ โอ้แมงมุมลาย
น้องเต้นด้วยนะ
มายืนตรงนู้น โอ้โอ้โอ้ เออ ยอแมงมุม ตัวนั้นฉันเห็นมัน โอ้ถูกฝนเลย อืม โอ้แมงมุมเหรอครับ อ๋อขึ้นไต่ขึ้นฟ้าเลยขึ้นฟ้าไปเลย ลุกวาวตาลุกวาว เออเออโยกโยกโยก อ๋อเต้นต่อเต้นต่อ